ตำหนิลูกน้อง ลูกน้องงอนต้องง้อยังไง พามันไปกินหมูกระทะวันนั้นมันหายแน่ วิธีการง้อที่ดีที่สุด วิธีการเยียวยาจิตใจที่ดีที่สุดคือหมูกระทะ มันง่ายนิดเดียว คือมันงอนเนี่ยมันงอนมันมันต้องดูว่าเราไปกระทบอะไรกับเขา เช่นบางทีมันเกิดอาการงอนเพราะว่าเราเนี่ยพูดจาไม่ดี มันเกิดอารมณ์ฉุนเฉียวขึ้นมาชั่วขณะหนึ่ง มันคุมตัวเองไม่ได้มันโกรธความโกรธ ทีนี้เขาก็รู้สึกไม่พอใจ วิธีการง้อเนี่ยคือเราก็แค่ทำให้เกิดความพอใจ ขอโทษเขาก็ได้ คุยกับเขาดีๆก็ได้ คือถ้ามันเป็นกัลยาณมิตรต่อกันมันเป็นเพื่อนกัน แล้วมันมีการแบบ เข้าใจกันตลอดเวลาทำงานกันเหมือนเพื่อนอย่างเงี้ย ไม่ใช่เป็นเจ้านายลูกน้องอย่างเดียว เวลาที่เป็นเจ้านายลูกน้องก็เป็นเจ้านายลูกน้อง เวลาที่เป็นเพื่อนก็เป็นเพื่อน แบบนี้มันจะไม่โกรธกันหรอก มันโกรธกันไม่ลงประเดี๋ยวประดามันก็หาย เพราะฉะนั้นวิธีการเยียวยาที่สุดคือพยายามเป็นเพื่อนกับลูกน้อง อย่าพยายามเป็นเจ้านายในทุกเวลา เวลาใดควรแก่การเป็นเจ้านายต้องเป็นเจ้านาย เวลาใดควรแก่การเป็นเพื่อนต้องเป็นเพื่อน ดังนั้นเวลาที่เราควรจะทำอะไรเนี่ยเราต้องรู้จักเวลา รู้จักเหตุปัจจัย รู้จักเหตุผลของแต่ละคน คนเป็นเจ้านายคนเนี่ยไม่ได้ง่ายนะ การบริหารจัดการคนก็ไม่ได้ง่าย แต่การบริหารจัดการคนที่ดีที่สุดคือความเข้าใจ อันดับแรกเข้าใจตัวเองก่อนไม่ต้องเข้าใจคนอื่น เมื่อเข้าใจตัวเองดี เดี๋ยววันหนึ่งจะเข้าใจคนอื่นได้ดีเช่นเดียวกัน ดังนั้นก่อนเรียนรู้คนอื่นกลับมาเรียนรู้ตัวเองก่อนว่าเราเป็นคนลักษณะยังไง ถ้าเรารู้จักตัวเอง รู้จักนิสัยใจคอตัวเองอย่างดี ว่าเป็นคนยังไงแล้วยอมรับตามความเป็นจริงได้ ว่าเราเป็นคนนิสัยอย่างนี้แล้วพร้อมจะเปลี่ยนแปลงเสมอ ให้จำไว้ว่าเมื่อรู้จักตนเองดีพอ เราจะรู้จักคนอื่นดีพอด้วย ความเห็นผิดในโลกมีไม่เกิน หกสิบสอง แบบ เรียกว่าทิฏฐิ หกสิบสอง ไม่มีทางเกินจาก หกสิบสอง แบบนี้ ถ้าเราเข้าใจในทิฏฐิ หกสิบสอง ความเห็นผิด หกสิบสอง แบบนี้ได้ เราจะเข้าใจทุกคนในโลก ไม่มีทางไม่เข้าใจเพราะอะไร จิตมันเหมือนกันหมด มันเกิดดับเหมือนกันหมด มันเดินสู่ความเสื่อมเหมือนกันหมด มันเดินสู่ความแปรปรวนเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ถ้าเราเข้าใจได้ เราจะรับรู้ทุกคนได้ เราจะเข้าใจทุกคนหมดว่าทำไมคนนี้เป็นแบบนี้ ทำไมคนนั้นเป็นแบบนั้น ทำไมคนนี้ไม่ยอมเปลี่ยนแปลง ทำไมคนนี้เปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา เราจะยอมรับตามความเป็นจริงได้ทุกเรื่อง นี่ เพราะฉะนั้นวิธีการง่ายที่สุดคือ เข้าใจลูกน้อง และอย่าลืมว่าคนเป็นหัวหน้าต้องมีวุฒิภาวะมากกว่าลูกน้อง นั่นหมายความว่าคนที่ควรเข้าใจไม่ใช่ลูกน้อง แต่ควรเป็นหัวหน้า หัวหน้าควรเข้าใจคนอื่นมากกว่า หัวหน้าต้องเป็นคนเริ่มต้นในการ เขาเรียกว่าอะไรแบ่งเบาภาระความกดดันของลูกน้องอ่ะ หัวหน้าต้องเป็นคนรับจบทุกอย่างเพราะอะไร เงินเดือนเยอะกว่าเขา แค่นั้นเลยง่ายๆ ในเมื่ออยากได้เงินเดือนมากกว่า ความรับผิดชอบมันย่อมมากกว่า ในเมื่อเราขวนขวายในการที่จะพัฒนาตัวเองให้มีเงินมากกว่าคนอื่น เราก็ต้องมีความรับผิดชอบมากกว่าคนอื่น เพราะมันถูกอัตราจ้าง มันเป็นหน้าที่ มันเป็นภาระ ถ้าเราไม่อยากแบกภาระ อย่าไปเป็นหัวหน้า กลับไปเป็นลูกน้องเหมือนเดิม แต่ถ้าเรารู้สึกว่าเราสามารถทำได้ เพื่อที่จะพัฒนาศักยภาพตัวเองให้ยิ่งขึ้นไป เราไปเป็นหัวหน้าแล้วพัฒนาตัวเองขึ้นไป เราก็จะเติบโตในสายงานอาชีพของตัวเองได้ยิ่งขึ้น